มางเบิ่งอยู่เถือนโอ้ยลืมทิ่ลืมเทมลืมว่ไล่ลีไล่ลีปาโทษหาวิธีกำจัดแนวใดบันนี่ใครมีวิธีบอกในเด้อบอกกำจัดแม่งอันนี้เนี่ยแถยวปุ้ยหนอตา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 ยู่ในใด ดำปืนดำปืนทิมอ้ามาบึงเทวเสือเนาะมันจะอยู่น้ำเสือน้ำมอนน้ำอันนี้โอ้ยเป็นโงนเป็นโงนทีๆโอ้โหเป็นโงนเป็นโงนอยู่อ๋อตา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 ไฟมีวิธีบอกในเด้อเนาะกับจัดแม่งนี่นนมันมาหยุดเทียงเลยเนี่ยอยู่นอนบ่ได้ละตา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  เลยพี่เอ๊ะไปไปทุกทีทุกบอลพี่พมาปืนมาปืนพี่น้องปืนเบิรงนเป็นโกนเป็นโกนอยู่น้อเฮ้ะเฮ้ยอู้เป็นโกนทิอุ้อยพี่พี่ทำลืบเสาลืบนลยพี่อุย้ยนี่แต่แมงอันนี้พี่น้องจะได้สิอยูไ่ได้พี่ เท้าล <É. S 1> ุงเห็นบ่ดำปืดดำปืนนี่แมนเพิ่นเบิ่มอะเทาศอกเทาหมูนี่มาเบิงอยโยอันนี้นี่เทามูมนี่นี่ดมินี่เี๋ยวเถนนีห้ ปีแขลงนี่แม่งปีแขลงหรือว่าแม่งกระเบื้องนี่เนาะจับไปทุ่ตีเนี่ยข้าววิธีกำจัดมันอยู่นี่โอหดโผล่เลยแม่งนี่เอ็มสุดใหม่ในหลืบเศาพี่พ มันมาหยุดเทียงเลยหยุดเทียงเลยดิย